เตือนไว้ก่อน ห้ามหลงกลแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยเด็ดขาด กรอบป้องกันที่ควรมีไว้อันดับแรกคือ มีสติรู้เท่าทัน เพราะในปัจจุบันมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีกลลวงหลากหลายรูปแบบ มี trick หลักๆ เล่นกับเรา สาม อย่างด้วยกัน คือความตกใจ ความโลภ และความรู้เท่าไม่ถึงการณ์ ไม่ว่าจะเป็นแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานของรัฐ หรือสถาบันการเงิน แล้วหลอกให้โอนเงิน หรือทำให้ดีใจว่าเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลใหญ่ มุ่งเป้าไปที่คนยากจน คนตกงาน ชีวิตลำบาก อยากมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม หรือคนมีฐานะที่มีเงินเก็บ โดยไม่จำกัดเพศ วัย การศึกษา เรามาตั้งสติรับมือแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันเถอะ ไปดูกันว่ามีข้ออ้างหรือรูปแบบอะไรบ้างที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ชอบใช้ในปัจจุบัน เปิดด้วยประโยคเร้าใจ หลอกขอข้อมูลจากเรา ให้คลิกลิงก์หรือหลอกให้โอนเงิน เมื่อเจอสามเหตุการณ์นี้ควรหยุดคิดต้องมีสติก่อนที่จะรับสายทุกครั้งและปฏิบัติตามนี้โดยด่วน หนึ่ง ตรวจสอบหมายเลขที่โทรให้มั่นใจก่อนทุกครั้ง สอง จำเอาไว้เลยว่าสถาบันการเงินและภาครัฐไม่มีนโยบายสอบถามข้อมูลส่วนตัวเราทางโทรศัพท์เด็ดขาด สาม อย่าโอนเงินไปให้โดยเด็ดขาดไม่ว่าจะถูกหว่านล้อมอย่างไรก็ตาม ห้ามให้ข้อมูลส่วนตัวและกดวางสายทันทีและเช็คข้อมูลกับหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างโดยด่วน หากหลงกลตกเป็นเหยื่อให้รีบติดต่อไปยังสถาบันการเงินเพื่อระงับหรือขอความช่วยเหลือทันที หรือโทรไปสอบถามข้อมูลได้ที่สายด่วน หนึ่งสองหนึ่งสาม ศูนย์คุ้มครองผู้บริการทางการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือสายด่วนสถาบันการเงินที่ขึ้นอยู่ได้เลย มีสติไว้เสมอจะได้ไม่เผลอหลงกลแก๊งคอลเซ็นเตอร์